สวัสดีครับ อาจารย์บุรินทร์ บรรทวงศ์สาขาวิชาการตลาดดิจิทัล ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภค ในหัวข้อลักษณะของผู้ซื้อและกระบวนการการตัดสินใจซื้อในตลาดผู้บริโภค ครับ ในบทนี้ครับ เราได้แบ่งแยกหัวข้อออกเป็น 7 หัวข้อครับ ตอนนี้เรามาถึงหัวข้อที่ 4 แล้วครับ เราจะมาดูลักษณะของผู้ซื้อและกระบวนการการตัดสินใจซื้อในตลาดผู้บริโภคครับ สิ่งนั้นก็คือกล่องดำนั่นเองครับ เรามาดูครับว่าหลังจากที่ผู้บริโภคได้รับสิ่งกระตุ้นมาแล้วครับ แล้วมากระตุ้นที่กล่องดำเรามาดูว่าในกล่องดำมีอะไรครับ ในกล่องดำมี2ส่วนครับ ส่วนแรกเป็นลักษณะของตัวผู้ซื้อเองครับ ถ้าดูจากรูปที่ผมใส่เข้ามาให้ดูครับ บางทีเราแอบสงสัยไหมครับว่า เราแสดงออกการแสดงออกของเราเนี่ยครับ เอ๊ะมันมาจากอะไรนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวครับ ขนาดเราไม่รู้ตัวคนอื่นก็ยิ่งไม่รู้ตัวใหญ่เลยนะครับ เอ๊ะทำไมเรานั่งอยู่ดีเรายิ้มฮะทำไมเรามีความสุข ยิ้มด้วยปากเนี่ยยิ้มด้วยปากเนี่ยเรายังทำได้นะครับ แต่ยิ้มด้วยตาเนี่ยนะครับทำยากครับ ก็บอกว่าเวลาจะดูคนยิ้มนะครับ ให้ดูที่ตาครับว่าตาเขายิ้มหรือเปล่านะบางคนโกรธนะครับ โกรธด้วยสีหน้านะครับ โกรธด้วยตา เอ๊ะอะไรทำให้เกิดอย่างนั้นนะครับ ซึ่งบางทีตัวเราเองก็ไม่เข้าใจตัวเราเองกันนะครับ ว่า เอ๊ะทำไมเราถึงทำอย่างนั้นทำไมเราถึงแสดงออกอย่างนั้นทำไมถึงน้ำตาไหลครับทำไมเราควบคุมน้ำตาไม่ได้ครับ น้ำตาไหลเพราะความดีใจเศร้าโศกนี่นะครับ เราควบคุมไม่ได้ เรามาดูครับว่าลักษณะของผู้ซื้อเนี่ยเป็นอย่างไรเราสามารถกระตุ้นและควบคุมมันได้หรือเปล่า มาดูส่วนที่2ครับ กระบวนการการตัดสินใจซื้อครับว่า ก่อนที่ผู้ซื้อจะควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อซื้อสินค้าเนี่ยมีกระบวนการอะไรบ้างครับ ไม่ได้แบบว่าอยากซื้อก็ซื้อใช่ไหมครับ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจของผู้ซื้อ เราก็จะสามารถนะครับเขาเรียกว่าชี้นำผู้ซื้อให้ได้ว่าจะซื้อสินค้าเราหรือไม่นะครับ นะครับมาดูกล่องดำก่อนครับ โอ้โหครับ ในกล่องดำเนี่ย เยอะแยะมากมายครับอย่างน้อยอยู่ข้างในกล่องดำเนี่ยมีอยู่5อย่าง5เรื่องครับ ทั้งปัจจัยทางวัฒนธรรมปัจจัยทางสังคม นะปัจจัยทางชนชั้นทางสังคม ปัจจัยส่วนบุคคลและปัจจัยทางจิตวิทยา มาดูปัจจัยแรกก่อนครับปัจจัยทางวัฒนธรรมครับว่าวัฒนธรรมมันคืออะไรมันมีผล กับการตัดสินใจซื้อของลูกค้าอย่างไร เรื่องแรกครับ นะครับเรามองว่าเป็นมองถึงวัฒนธรรมหลัก ดูครับว่า วัฒนธรรมหลักมันคือค่านิยมการรับรู้ความต้องการและพฤติกรรมที่สมาชิกในสังคมเรียนรู้จากครอบครัว ประเด็นหลักคือครอบครัวครับเพราะ เราเกิดมาก็อยู่ในครอบครัวถูกไหมครับเราอยู่กับครอบครัวทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นครอบครัวก็จะหล่อหลอม ให้เรามีค่านิยม มีการรับรู้มีความต้องการหรือแสดงพฤติกรรมอย่างไรอย่างเช่น วัฒนธรรมของคนไทย เรื่องการกตัญญูครับ คนไทยถูกสอนมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยครับจะพูดทั้งการแสดงออกการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับให้เรามีความกตัญญูกตเวที เคารพนับถือผู้สูงอายุกว่าผู้มีอายุมากกว่า เราจะมีวัฒนธรรมที่ดูแลพ่อแม่ นะครับดูแลผู้สูงอายุ นั่นเป็นวัฒนธรรมที่อบอุ่นมากเลยครับและวัฒนธรรมที่ อบอุ่นแบบนี้มาจากไหนครับก็มาจากการปลูกฝังของครอบครัวนะครับ มาดูต่อครับวัฒนธรรมย่อย วัฒนธรรมย่อยคืออะไรครับ คือสิ่งที่หล่อหลอมเราจากการที่เราอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นเราโตมากับอะไรเราอยู่ในชุมชนอะไร นะ เรามีเชื้อชาติอะไรมีสัญชาติอะไรมีศาสนาหรืออยู่ใน ส่วนภูมิภาคไหน เราจะถูกสังคมหล่อหลอมเป็นตัวเราครับ ที่เรามีสังคมร่วมกับผู้อื่นนะครับเห็นไหม มันจึงเกิดสุภาษิตหนึ่ง ที่เรียกว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาผล <laughs> นะครับ ถูกผิดนะครับนะครับคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นะครับน่าจะถูกเลยนะครับ เราคบคนแบบไหนเราอยู่กับคนแบบไหนอยู่กับสังคมแบบไหนอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นครับ นะ ผมยกตัวอย่างเช่นศาสนาอิสลาม นะฮะ ก็นิยมรับประทานอาหารฮาลาล ใช่ไหมฉะนั้นคนที่อยู่ในชุมชนในสังคมนั้นก็จะ รับประทานอาหารฮาลาล ก็จะเกิดตลาดอาหารฮาลาลขึ้นนะครับ นะครับมาดูกล่องดำใบที่2ครับ ไม่ใช่ใบที่2ส่วนที่2แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่ากล่องดำมีหลายใบ นะครับมีใบเดียวครับอยู่ในจิตใจเราเนี่ยนะครับส่วนที่2เราเรียกว่าชนชั้นทางสังคม นะครับเราเชื่อไหมครับว่า นะครับโดยพฤตินัยนะครับโดยพฤตินัยนะครับ เรามีการแบ่งชนชั้นกันนะครับ ที่อยู่ในสังคม เรามีการแบ่งชนชั้นกันที่อยู่ในสังคม ซึ่งการแบ่งชนชั้นนั้นนะ เนาะ ในทางพฤตินัยที่ไม่ได้เป็นนะครับเรียกว่า ให้เห็นเป็นรูปร่างนะครับไม่เห็นเป็นรูปร่างเป็น physical นะเรามีการแบ่งแยกกันนะครับเป็นชั้นๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ นะครับชั้นล่างสุดเลยกันนะครับ lower class นะครับหรือบางทีเรียกว่า ชนชั้นรากหญ้าครับ ชนชั้นรากหญ้าเป็นยังไงครับชนชั้นรากหญ้าก็คือคนที่มีรายได้น้อย อาศัยสวัสดิการของรัฐ ในการดำรงชีวิตนี้นะครับ พฤติกรรมการซื้อสินค้าก็อย่างหนึ่งกินข้าวก็แบบนึง ขั้นต่อมาเราเรียก working class ครับ มีรายได้ นะครับ มีรายได้ จากการเลี้ยงดูแบบเขาเรียกว่าเดือนชนเดือนนะครับ แค่พอมีพอกินครับเรียกว่า working class ทำงานไปนะครับถ้าไม่ทำงานก็อดตายก็ต้องทำงาน working class ต่อจาก working class เนี่ยเขาเรียกว่า middle class middle class คือคนที่มีการศึกษาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ มีเงินเก็บใช้ชีวิตสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น คำนึงถึงความสะดวกสบายคำนึงถึงความสุขของตัวเองเรียกว่า middle class นะครับ ขึ้นจาก middle class เนี่ย นะครับก็เป็น upper class upper class คือคนชั้นสูง คือผู้บริหารครับเจ้าของกิจการ คนมีรายได้สูงการศึกษาสูง มีอาชีพที่ใช้สมองครับไม่ต้องใช้แรง ทำงานทั้งวันได้ 1,500 เดินไปเดินมาได้ 5,000 นะพวกนี้ เหมือนจะไม่ทำอะไรครับแต่เขาเป็นนักคิด ที่เราเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยเราเรียนเพื่อเป็น upper class เนี่ยครับ เราเรียนเพื่อเป็น upper class เนี่ย เป็นนักคิดเป็นนักวางแผน นะครับมีรายได้ดีมีการศึกษาสูง มีสูงกว่านั้นไหมครับชนชั้นทางสังคมสูงกว่านั้นครับ upper upper class พวกนี้ไม่ต้องทำงานครับแต่มีการศึกษา สูงมีรายได้ดี ไม่มีอาชีพครับ <laughs> พูดเล่นนะครับไม่ได้ว่าไม่มีอาชีพนะครับ อาชีพก็คือเขา มีมรดกครับ มี passive income passive income ก็คือมีรายได้โดยไม่ต้องทำงานนะครับ เป็นนักลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสังเกตนะครับที่ผมพูดมา 5 ระดับชนชั้นทางสังคมเนี่ย มี3อย่าง ที่เราใช้แบ่งชนชั้นทางสังคมรายได้การศึกษาแล้วก็อาชีพ3อย่างนี้ครับ ใครอยากอยู่ชนชั้นไหนของสังคมก็ เลือกเอาครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้ด้วยการ มี การศึกษาดีครับ เมื่อการศึกษาดีก็มีอาชีพที่ดี พอมีอาชีพที่ดีก็มีรายได้ที่ดีครับ เราเลือกได้ครับ มาดูต่อครับ มาดูกล่องดำใบถัดไปเราเรียกว่าปัจจัยทางสังคม ปัจจัยทางสังคมมีอะไรบ้างครับมาดูครับ นะครับ ปัจจัยทางสังคมก็คือกลุ่มคน ที่มีอิทธิพลต่อความคิดทัศนคติและพฤติกรรมของคนอื่น นะฮะ กลุ่มอ้างอิงเป็นคนในสังคมที่มีอิทธิพลกับคนอื่น ซึ่งอาจจะหมายถึงกลุ่มอ้างอิงทางตรงก็คือ กลุ่มคนที่มีอิทธิพลกับเราโดยตรงเช่นเพื่อนครับ เราไปมีปฏิสัมพันธ์กับใคร นะครับ คนคนนั้นก็มีอิทธิพลทางความคิดให้กับเราแนะนำเรา เราเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงนะครับถ้าเราเชื่อก็มีอิทธิพลทางบวกถ้าเราไม่เชื่อก็ไม่มีอิทธิพล กลุ่มอ้างอิงทางอ้อมก็คือคนที่เราไม่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะแต่ว่าเขาดันมีอิทธิพลกับเราครับ ใครครับก็ดาราอินฟลูเอนเซอร์ เนี่ยครับ เขาไม่เคยคุยกับเราเลยนะครับแต่เรามองเขาแบบเราดูเขาเป็นไอดอลอย่างเงี้ยครับ เขาใช้สินค้าอะไรเราอยากใช้ด้วยเขาซื้ออะไรเราอยากซื้อด้วยเขาขับรถอะไรเราก็อยากขับรถเหมือนเขาอย่างเงี้ยครับมีอิทธิพลไหมครับมีอิทธิพลครับ นะฮะ ปัจจัยต่อมาครับ นะครับ เราเรียกว่าปัจจัยทางสังคมคือครอบครัวครับ ครอบครัวเป็นกลุ่มอ้างอิงที่มีอิทธิพลมากที่สุดครับเพราะว่า ใน วัฒนธรรมคนไทยเนี่ย เรามักจะอยู่เป็นครอบครัวเติบโตมาในครอบครัว เราจะตัดสินใจอะไรก็ตามเราจะฟังความเห็นจากครอบครัวหรือไปจนถึงตัดสินใจร่วมกันในสมาชิกครอบครัวทั้งที่เป็นของเรานะครับ เราซื้อนะครับเงินเรานะครับ แต่เวลาจะซื้อเราเอ๊ะไม่มั่นใจ ถามครอบครัวก่อนดีกว่า นะครับ ถ้าครอบครัวเห็นด้วยเราก็มั่นใจที่จะซื้อ แต่ถ้าเกิดพ่อแม่ญาติพี่น้องเริ่มที่จะแบบไม่เห็นด้วยเราก็เริ่มลังเลไม่ซื้อใช่ไหมครับ ครอบครัวมีอิทธิพลมากครับในผู้บริโภคคนไทย อันต่อมาครับปัจจัยทางสังคมต่อมาคือบทบาทและสถานภาพ มนุษย์เราฮะ ถูกกำหนดบทบาทและสถานภาพในสังคมไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นใคร และเราก็จะแสดงออกตามบทบาทและสถานภาพที่สังคมมอบให้ครับ ผมเคยฟังมาอยู่เรื่องหนึ่งครับ เขาบอกว่า จะทำให้เด็กเกเรไม่เกเรได้ยังไงครับ จะทำให้คนที่เกเรในห้องเรียนเนี่ยไม่เกเรแล้วตั้งใจเรียนได้ยังไงครับ ให้เขาเป็นหัวหน้าห้อง <laughs> มอบบทบาทและสถานภาพ ที่เขาต้องมีความรับผิดชอบให้เขาครับ แล้วเขาจะมีความรับผิดชอบครับเพราะมันคือความคาดหวังของสังคมสังคมมองเขาเป็นแบบไหนเขาจะเป็นแบบนั้นครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ พนักงาน ออฟฟิศทั่วไปเนี่ยเขาก็จะขับรถอีโคคาร์ นะครับเล็กๆแสดงถึงบทบาททางสังคมเขานะครับแล้วก็รวมถึง จากรายได้ด้วยนะครับเขาจะขับรถเล็กๆนะครับ ดูประหยัดนะครับดูฉลาดซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้บริหารนะครับเขาต้องการรถอะไรฮะ รถที่แสดงถึงฐานะถึงบารมีถูกไหม ต้องคันใหญ่ๆผู้บริหาร ต้องคันใหญ่ๆหรูหรา นะครับนั่นคือบทบาททางสังคม นะ อ่ะ ครับมาดูกล่องดำใบต่อมาต่อครับเขาเรียกว่าปัจจัยส่วนบุคคล อะไรที่มันอยู่ในตัวตนของเราครับปัจจัยส่วนบุคคล มันจะ แสดง ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นอย่างไร อันที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดนะครับ นั่นคืออายุและ วงจรชีวิตครับ เด็กทารกก็ตอบสนองแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าชอบก็หัวเราะไม่ชอบก็ร้องไห้ อยากได้อะไรก็ นะครับยิ้มหัวเราะไม่อยากได้อะไรก็งอแงร้องไห้นะ ทารกทำได้แค่นั้นนะ โตขึ้นมาเป็นเด็กนะครับโตขึ้นมาเป็นเด็ก นะก็มีความต้องการอย่างนึงอยากได้ของเล่น โตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นนะครับอยากได้อะไรที่สวยๆงามๆโตขึ้นมาเป็น วัยหนุ่มสาว เริ่มมีงานมีการมีเงินทองเป็นของตัวเองอยากได้อะไรที่สะดวก ดูทันสมัย นะครับ และสนใจกิจกรรมเพื่อยักพักผ่อนหย่อนใจ พอโตขึ้นมาอีกนะครับจากวัยรุ่นวัยหนุ่มสาววัยกลางคนอยากได้อะไรที่ทำให้ตัวเองดูดี นะ อยากได้ทำอะไรที่ตัวเองดูดีมีสุขภาพดีรักสิ่งแวดล้อม รักตัวเองรักสวยรักงามใช่ไหม นะครับ พอโตขึ้นไปอีกเป็นผู้สูงอายุนะครับ อยากได้อะไรที่ไม่ต้องแก่ครับ อยากได้อะไรที่ดูเป็นหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลานะอยากได้อะไรที่มีชีวิตยืนยาวนะ เห็นไหมครับว่าคนในแต่อายุในแต่ละช่วงชีวิตมีความต้องการมีความคิดไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่จะไปตอบสนองของคนแต่ละช่วงชีวิตก็ต้องไม่เหมือนกันครับ มาดูกล่องดำต่อครับอาชีพครับ คนเรามีอาชีพอะไรก็มีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้า ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของตัวเองนะอย่างเช่นอาชีพบุคลากรทางการแพทย์เขาก็สนใจในเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อุปกรณ์ของใช้ในบ้านเนี่ย นะเป็นกึ่งกึ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับพวกนี้ชอบซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องวัดความดันเครื่องวัดน้ำตาล นะครับเครื่องฟอกอากาศ ไว้ในบ้านครับใช่ไหม ซึ่งอาชีพที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพไม่ใช่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับ สุขภาพของคนเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจสินค้าเหล่านี้ครับ มาดูกล่องดำส่วนบุคคลต่อไปครับลักษณะของผู้ซื้อนะ ดูสถานะทางเศรษฐกิจครับ ไปดูเงินในกระเป๋าเขาอีกแล้ว คนที่มีรายได้ดีรายได้เยอะ ก็จะซื้อของที่มีคุณภาพซื้อของที่ ฟุ่มเฟือยได้ซื้อของที่หรูหราซื้อ คนที่มีเงินออมนะเชื่อหรือเปล่าครับคนที่มีเงินออมมากมีฐานะทางการเงินดี จะมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายมากกว่าปกติ เพราะเขารู้สึกว่าเขามีความมั่นคงทางการเงิน ส่วนคนที่มีหนี้สินนะครับ คนที่มีหนี้สินเนี่ยมักจะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ทำให้เหลือเงินใช้สำหรับตัวเองน้อยลง และมีแนวโน้มจะชอบซื้อของฟุ่มเฟือยครับใช้จ่ายเงินเกินตัวนี่เขาเรียกว่าคนที่มีหนี้สินเยอะ ทัศนคติในการออมและการใช้จ่าย คนที่มีทัศนคติในการออมจะใช้น้อย หาเงินหารายได้ขึ้นมาก็เก็บก่อนเก็บแล้วค่อยใช้ คนที่ออมเป็นนิสัยได้เงินมาจะออมก่อน แล้วก็ค่อยใช้ แต่คนที่มีนิสัยแบบใช้แล้วออมเนี่ยครับมักจะไม่เหลือเงินออมเพราะจะใช้ของฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย มาดูปัจจัยส่วนบุคคล ต่อมาครับเราเรียกว่ารูปแบบการดำเนินชีวิตครับ ดูวิถีชีวิตครับว่าเขาชอบทำอะไรงานอดิเรกทำอะไร มีค่านิยมอะไรทัศนคติเป็นอย่างไร คนรักสุขภาพจะซื้ออะไรล่ะครับ อาหารเพื่อสุขภาพ จะกินบุฟเฟ่ต์ไหมน้อยมาก จะกินเยอะหรือกินน้อยฮะกินน้อยกินเท่าที่อิ่มถูกไหมฮะ เนาะและอีกครับสถานออกกำลังกายเครื่องออกกำลังกายจักรยานนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการดำเนินชีวิต มาดูปัจจัยสุดท้ายของกล่องดำครับปัจจัยทางจิตวิทยาดูซิว่าอะไรนะครับทางจิตวิทยา ที่มีแรงกระตุ้นนะครับมาดูอันแรกเรื่องของ motivation หรือการจูงใจ การจูงใจเป็นแรงผลักดันหรือแรงขับเคลื่อนภายในจิตใจของคนที่จะทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆอย่างเช่น นะครับเราอยากได้อะไรครับ เรามีความต้องการทางด้านพื้นฐานอะไรนะยกตัวอย่างเช่นความต้องการพื้นฐาน ที่สุดเนี่ยก็คือ ปัจจัย4ใช่ไหมครับ พอเราได้รับการตอบสนองเรื่องปัจจัย4แล้วก็มีความต้องการ มากขึ้นไปอีกคือเราต้องการความปลอดภัยต้องการการยอมรับจากผู้อื่น นะครับ เห็นไหมครับถ้าเรารู้ว่าเราสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับผู้บริโภคได้อย่างไรเราก็ใช้สิ่งกระตุ้นทางการตลาดไปกระตุ้นครับ คนที่ต้องการยอมรับทางสังคมเราก็ต้องให้รางวัล ให้ค่าตอบแทนให้การชมเชย ให้โล่ให้เกียรติบัตร นะครับว่าคุณทำได้นะฮะ มาดูต่อครับ ปัจจัยทางด้านจิตวิทยาเนี่ยนะครับมีเรื่องของการรับรู้ การรับรู้เป็นกระบวนการทางจิตวิทยาที่ทำให้เราเลือกสรรจัดระเบียบและตีความ ข้อมูลจากสิ่งเร้าภายนอก สิ่งเร้าภายนอก นะครับมากระตุ้นเรา เราจะตอบสนองอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตีความหมายนั้นว่าอย่างไร อย่างเช่น นะครับ อย่างเช่นมีคนหัวเราะใส่เราเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้เขาชอบใจเรา นะครับเขาชอบใจเรานะเราดีใจเราชอบ แต่บางทีมีคนมาหัวเราะใส่เราเหมือนกันนะแล้วก็บอกว่ามันเยาะเย้ยนี่ นะครับเห็นไหมครับเราตีความจากสิ่งที่เหมือนกันแต่ตีความออกมาไม่เหมือนกัน นะครับมาดูปัจจัยทางจิตวิทยาต่อไปครับ การเรียนรู้ครับ การเรียนรู้เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคคลอันเนื่องมาจากประสบการณ์ keyword ก็คือ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากประสบการณ์ เมื่อเราโตขึ้น เราพบเจออะไรต่างๆมากมายในชีวิตมากขึ้นเราเกิดประสบการณ์มากขึ้น เอ๊ะตอนวัยรุ่นเราก็แบบนึงนะเราก็แต่งตัวแบบนะโอ้โหเราแต่งตัวแบบ เฟี้ยวมากเลยสีสันสดใส แต่พอมาเป็นวัยทำงานได้เป็นหัวหน้าแล้วเสร็จปุ๊บเรากลับไม่อยากแต่งตัวแบบสีสัน สดใสสีฉูดฉาดเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แสดงออกถึง มันไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นผู้บริหารไงความเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับ เราก็รู้สึกว่านะ จากที่เราแบบอาจจะมีประสบการณ์ว่าเวลาแต่งตัวฉูดฉาดแล้วก็เข้าไปในห้องประชุมแล้วโหเราเด่นอยู่คนเดียวโดนแซวอยู่คนเดียวเราก็ไม่ชอบถูกไหมฮะ เราก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราครับตามประสบการณ์ที่ผ่านมานะ ปัจจัยทางด้านจิตวิทยา ต่อมาเรียกว่าความเชื่อและทัศนคติฮะ บางทีคนเราจะยึดถือความเชื่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเช่นเราเชื่อเรื่องตัวเลขอย่างนี้นะ เราเชื่อว่า ก้าวขาออกบ้านก็ต้องก้าวข้างซ้ายถูกไหมเราเชื่อว่าหันหัวเตียงต้องหันไปทางทิศตะวันออก งั้นคนสร้างบ้านนักออกแบบก็ต้องเข้าใจนะ ว่า จะออกแบบบ้านอย่างไรให้ผู้บริโภครู้สึกสบายใจ มันเป็นเรื่องของความสบายใจนะ ซึ่งบอกไม่ได้ว่าใครจะเชื่ออย่างไรมีทัศนคติอย่างไรกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันเนี้ย เราต้องศึกษาผู้บริโภคให้ดีครับและเราก็ออกแบบคุณค่าให้กับเขาครับ กล่องดำกล่องแรกนะครับลักษณะของผู้ซื้อปัจจัยทางวัฒนธรรมชนชั้นทางสังคมปัจจัยทางสังคมปัจจัยส่วนบุคคลและปัจจัยทางจิตวิทยา อยู่ในตัวของผู้บริโภคทุกคน มองไม่เห็นนะตัวผู้บริโภคเองบางทีก็ไม่รู้ตัวครับ มาดูต่อมาครับ มาดูในกล่องดำมีอะไรอีกครับกระบวนการซื้อ ผู้บริโภคมีกระบวนการซื้ออยู่ 5 ขั้นตอน เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจครับว่าเวลาผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าเขาจะต้องมีกระบวนการทุกคนแต่ บางกระบวนการอาจจะถูกข้ามได้เนื่องจากผู้บริโภคมีประสบการณ์อยู่แล้ว แต่โดยทั่วไปนะครับมีอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกผู้บริโภคจะรับรู้ปัญหาหรือความต้องการของตัวเองก่อนว่าเรามีปัญหาอะไร เรามีความต้องการอะไร เอ๊ะพอเรามีปัญหามีความต้องการเราอยากได้อะไรสักอย่าง มาแก้ไขปัญหาให้ชีวิตน่ะ เราอยากได้อะไรที่มันทำให้เรารู้สึก เราได้รับการตอบสนองและมีความสุขครับ ผู้บริโภคจะ นึกถึงสิ่งนี้ก่อนนะครับจะรับรู้ปัญหาก่อน หลังจากที่ผู้บริโภคเข้าใจปัญหาของตัวเองแล้วก็จะหาข้อมูล ว่าเอ๊ะมันมีผลิตภัณฑ์มันมีสินค้าอะไรที่สามารถตอบโจทย์ปัญหาตัวเองได้ไหม สามารถสนองความต้องการของตัวเองได้ไหม นะครับค้นว่ามีสินค้าอะไรไม่พอนะครับ ค้นว่ามันมีขายที่ไหนใครเป็นคนขาย ราคาเท่าไหร่เราสามารถซื้อได้ไหม นะ ก็ค้นหาข้อมูลเสร็จก็เอาข้อมูลมาแบ่งแยกประเภทจัดระเบียบ แล้วก็ประเมินครับว่าทางเลือกไหนดีที่สุดเหมาะที่สุดกับตัวเอง นะครับ ขอโทษนะครับผมไม่อยากใช้คำว่าดีที่สุด นะครับไม่มีสินค้าไหนดีที่สุดในโลกแต่มีสินค้าไหนที่เหมาะกับใครที่สุด นะครับมีสินค้าไหนที่เหมาะกับใครที่สุด ผู้บริโภคก็จะประเมินทางเลือกของตัวเองครับว่าสินค้าไหนเหมาะกับตัวเองที่สุด หลังจากนั้นได้ทางเลือกที่เหมาะกับตัวเองที่สุดแล้วผู้บริโภคแน่นอนครับมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดในโลกเขาก็ต้องไงครับ เปรียบเทียบเนาะอันนี้ดีมากอันนี้ดีน้อยอันนี้ไม่ดีเลย นะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันและดูว่าอะไรเหมาะที่สุดและผู้บริโภคก็ตัดสินใจซื้ออันที่เหมาะกับตัวเองที่สุดครับ เมื่อตัดสินใจซื้อไปแล้วควักเงินจากกระเป๋าจ่ายเงินซื้อสินค้าไปแล้ว หลังจากนั้นยังไงครับผู้บริโภคก็ทำการใช้สินค้าถูกไหม ผู้บริโภคใช้สินค้าเสร็จ นะครับเป็นหลังจากนั้นเป็นพฤติกรรมหลังการซื้อ ก็คือผู้บริโภคก็จะประเมินว่าสิ่งที่ซื้อมานั้น แก้ปัญหาให้ตัวเองดีจริงหรือเปล่า สนองความต้องการให้เรามากน้อยแค่ไหนครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นอะไรที่ว้าวเป็นอะไรว่าเออนี่ใช่เลยของฉันผู้บริโภคจะ กลับไปซื้อใหม่และแนะนำคนอื่น แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ผู้บริโภคก็กลับไปใหม่ครับ กลับไปขั้นตอนที่1ใหม่รับรู้ปัญหาค้นหาข้อมูล ประเมินทางเลือกตัดสินใจซื้อและประเมินหลังการซื้อครับนะครับ นี่คือขั้นตอน ในการตัดสินใจซื้อนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับกล่องดำ นะครับกล่องดำของเรา เนาะทั้งลักษณะของผู้ซื้อเห็นไหมครับปัจจัย นะครับที่ทำให้เราเป็นตัวเราในวันนี้นั่นคือกล่องดำและกล่องดำนั้นก็มีกระบวนการการตัดสินใจซื้อท่านเราเห็นลูกค้ากำลังตัดสินใจซื้อลูกค้าผ่าน5กระบวนการนะครับ วันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องกล่องดำนะครับหรือ ลักษณะของผู้ซื้อครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ